สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะไปเมืองพงนะคะ ก็จะไปอ่ากับรถน้องสีพองรถอ่าพี่แสงหนุ่มนะคะ แล้วก็แม่น้องสีพองนะคะ ก็จะไปอ่ากับรถ น้องสีพองเขานะคะ <laughs> ก็เลยวันนี้นะคะ ก็เลยจะไปไกลนะคะ ก็เลยไม่ได้พาน้องหอมนวลไปด้วยนะคะ แล้วก็น้องหนุ่มก็อาศัยรถอ่าน้องสีพองตัวเองนะคะ ก็เออวันนี้ก็จะไป เมืองพงนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปเวที่พี่ใหม่หรือเปล่านะคะ คือเป็นเส้นทางเส้นทางผ่านนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะไปเวกินก๋วยเตี๋ยวเดอพี่ใหม่หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ก็ ไปค่ะ
จึงกวยนี่
ไปด้วยกันเลยนะคะ นี่เป็นคนเยอะแยะเลยนี่นะคะ โอ้ยเยอะแยะเลย โคเยอะมากเลยหลายคนมากเลยนะคะ เราอยู่กับวะข้างหลังนะคะ แม่แล้วก็พี่คำ <laughs> นี่ ว้าว <laughs> ตอนนี้เรานึกหลังเราเลยตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางแล้วนะคะ ก็จะไปเวที่พี่ใหม่นะคะ ก็จะไปเวกินข้าวซอยที่ท่าเรือนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกจากเชียงตุงไปเองนะคะ ว้าว ตอนนี้ออกเดินทางมา ยังไม่อ่ายังไม่ผ่านเชียงตุงนะคะ ยังอยู่เชียงตุงอยู่ว้าว <laughs> นี่นี่หมู่บ้านหนองอ้อนะคะ จะผ่านหมู่บ้านหนองอ้อแล้ว
เยอะสิหลาย
โอ้นี่นะคะกันลันหนึ่งนะคะเก้าหมื่นสี่พันจานเลยนะคะ ประมาณหนึ่งพันกว่าบาทเลยนะคะ นี่ต้องเติมเยอะๆนะคะ ต้องไปเมืองพง
เจ็ดหมื่นห้าเลยวะ อันนั้นมันมีนะคุณไม่ใช่แค่รู้เลยว่า เจ็ดหมื่นห้าเองเออ
น้ำมันแพงอยู่นะคะ ที่เชียงตุงนะคะกระดาษนี้เก้าหมื่น แปดพันจาร์ใช่นะ อ๋อสี่พันจาร์เก้าหมื่นสี่พันจาร์นะคะ ราคาหนึ่งพันกว่าบาทเนาะพี่คำหน่อย <laughs> หนึ่งพันไปหนึ่งพันกว่าบาทนะพัน ห้าร้อยหรือเปล่า อุ้ยเกือบสองพันเนาะ
พันห้ายังเหลือก็หนึ่ง
อ๋อพันห้านะคะ
พันในเจ็ดหมื่นห้าน่ะ
พันห้าร้อยใช่ พันสามร้อยนะคะ ประมาณพันสามร้อย พันสามร้อยบาท ถึงเมืองเพียกแล้วนี่คนเยอะมากเลยนะคะเขาก็จะไปเมืองพงเหมือนกันนะคะ รถติดรถอะไรเยอะมากเลยแต่เราไม่เวกแต่เราเวกเข้าห้องน้ำเองแต่เราไม่ กินข้าวซอยที่นี่นะคะเราจะไปกินที่ ที่ใหม่นะคะ ว้าว โอ้ นี่น้องสีพองคนสวยก็เลยเห็นน้องสีพองนาน มาเข้าห้องน้ำกัน เยอะมาก สีพอง <laughs> นี่นะคะรถก็เยอะมากเลยคนก็เยอะมากเลยนะคะ นี่ ไปไปไม่ได้กินแห้งๆไปไปซื้อไอศกรีมก่อน
ไอติมดีกว่า ไอติม กินว่า
มีนะ ซื้อไว้ไปซื้อไว้แบบ เขียง
ถึงแล้ว ถึงร้านพี่ข้าวอีแล้วนะคะขายอยู่ที่นี่
ขึ้นนาลานเหมือนไปกันนะ
ยังไม่เห็น ค่ะก็มาถึงที่ใหม่แล้ว มีอะไรใครบ้าง มีก็มีก๋วยเตี๋ยวเรื่องที่สั่งใส่คิงอ่ะ
ใส่นะเดี๋ยวค่ะเออ
อ๋ออ๋อ โอ้ข่าวได้กินอยู่กันเนาะค่ะนะ
เอาเส้นใหญ่นะเส้นน้อยอันนี้เนาะ
มีโอ้ยมีทุกเส้นเลย
สองก้อยอะ มีสองเส้นเดียวมานี่มันมีหลายเส้น
อ๋อมีสองเส้นเนี่ย
ปกติมีหลายเส้นเออ
กวนมีได้เส้นเนาะ วันนี้มีสองเส้นนะคะเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก <laughs> นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเลย มาถึงท่าเรือเลยนะคะอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาหาพี่ใหม่ถึงท่าเรือเลย วันนี้ขายดีไหมพี่
วันนี้ขายดี
วันนี้ขายดีนะคะจะหมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยจะพอไหมเนี่ยคุณมาเยอะเลย
คนมาเยอะเลยพอพอเอาเส้นเดียวพออยู่
อ้วเส้นใหญ่เนอะ
เอาเส้นเล็กเหรอวะ
ว่าเส้นใหญ่เตอุ้มใส่ผักหน่อยพี่มีเนอะ
ใส่ผักอ่ะ
เอาอุ้มใส่ผัก ราคาก็ว่าจ้า
ขอบคุณข้าวซอยนี่ร้านน้ำไตมันก็เนอะ
อ๋อเขาก็ใส่แล้วตั้งแต่
ไปเออเขาจากขายอ๋อเขาทำมาซอยว่ะ มีใครขายเขากานั่นสมมติว่ะเขากาเมืองพงว่านะ
นี่มีลูกค้ามาซื้อแล้ว พี่ขายถ้วยละเท่าไหร่
ขายด้วยละสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทนะ
เพราะว่าอะไรก็ขึ้นหมดแล้วตอนนี้ก็เลยขายสามสิบห้าเมื่อก่อนขายสามสิบ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเลยนะ เดี๋ยว มีภาษาจานอ่ะ ภาษาจานว่า เดี๋ยวว่าไอ้สงบเอามาใส่ แบบแค่
อ้าวเกมมาอีกอย่าลืมคุยเยอะแล้วก็ลืม วันนี้นะคะมากินก๋วยเตี๋ยวท่าเรือเลยนะคะ <laughs> มาไกลมามากินไกลเลยนะคะเพราะว่าที่ไหนอร่อยไกลเอ่อที่ท่าเรืออร่อยก็มากินท่าเรือไกลแค่ไหนก็ไม่กลัวนะคะ ว้าว นี่มาด้วยกันเยอะนะคะข้างในเนี่ยสั่งเส้นเล็กหมดเลย
ขยะก็สังเกตไม่กี่ที่มันมา
อ่ะกินเยอะกินเนาะ
ข้างดูก็จะไหล
แม่ค้าจะร้องไห้แล้วนะคะขายดีมากวันนี้ก็เลยจะร้องไห้
ขายดีจนร้องไห้
ใช่ คิดถึงหนูหรือเปล่ามาเจอหน้าหนูแล้วก็ตลก
จิตกาแฟมันซ้ำน้อย
<laughs> นี่นะคะ ว้าวหน้าตาอย่างนี้นะคะ
เต็มหวาน
<laughs> คนสุดท้ายนี่ให้เยอะๆเลยให้น้องสือบอกเยอะๆเลย
ยังสองวันหรอ
อ่าแค่สองวัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้
ฮะ โอ้ของก็ละ
อร่อยไหมพี่คำ กินกับนางกองนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ แม่อร่อยไหมแม่ตะวัน อร่อยค่ะ <laughs> พี่ล่าอร่อยไหมพี่ล่า อร่อย อะไรกันต้องอันขาไก่ก็มีว่า ขาไก่ อ่า มาเวอ่าเมืองเมืองแพรกนะคะแต่เราไม่แต่เราไม่กินนะคะเราผ่านมากินที่ท่าเรือเลยนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือพี่ใหม่ ขายขายดีมากเลยนะคะวันนี้นะคะเอ้ยเลยเอาเลย วันนี้นะคะเป็นวันที่ขายดีมากนะคะได้พูดเลยวันนี้ขายดีมาก <laughs> ลูกค้าแน่นนะคะอันที่สั่งไปบ้านก็มีอันที่อ่ากินที่นี่ก็มีนะคะ นี่นะคะที่ท่าเรือใช้เสียงอ่าใช้ตังไทย ใช้ตังไทยนะคะ ถ้าตังถ้าเอาตังจัดมาซื้อ
ก็ได้อยู่
ไล่อยู่นะคะ
จัด
สองพันจัดอ๋อ
สี่วัน
พี่หมายจะทำน้ำอัญชัน สีฟ้า
เปลี่ยนนี่มาตั้งเชียงตุงนี่แหละเวทเข้ามาเชียงตุงนี่แหละ
นี่นะคะ
เขามายามันน่ะนะ
เนี่ยนะมันที่เจ็ดที่แปดทำไม
มันนี่เป็นสมาน้ำแค่ตรงเนาะ
นี่วันที่เจ็ดน่ะพวกที่แปดน่ะ
มันนี่ฮอกกันเนี่ย
อ๋อ
นี่นะคะ
กำนะ
อร่อยมากเลยน้ำอัญชัน
น้ำตึกใส่น้ำมันน่ะนะ
นี่ลูกค้าแน่นเลยนะคะ <laughs> ลูกค้าก็ เป็นเป็นน้องคนหนุ่มแล้วก็ <laughs> ผมว่าอะไรให้มานะคะ ก็เราจะไปทำบุญที่เมืองพงนะคะก็เลยมาแวะกินที่ อ่าข้าวก๋วยเตี๋ยวเรือที่ ที่ใหม่ท่าเรือนะคะก็มาแวะกินนะคะที่เราแวะที่บึงเพียกแล้วนะคะไม่กินนะคะมาแวะที่ท่าเรือนะคะมากินที่พี่ใหม่เลยนะคะ
เออมึง
ได้ ได้ได้
มาวะ
ถึงท่าขี้เหล็กแล้ว สามแยกไฟแรงนี่นะคะ อุ้ยจอดก่อนนี่เราก็จะไปเส้นทางนี้นะคะ ไปทางนี้ไปท่าขี้เหล็กนะคะถ้าไปทางนี้นะคะทางนี้ไปท่าขี้เหล็ก แล้วก็มาเส้นทางนี้นะคะไปเมือง นี่นะคะเขาก็จะไปเมืองพงนะคะ ไปเยอะมากเลย บางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์นะคะบางคนก็นั่งรถนะคะ ก็เข้าทางเมืองพงแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ เข้าเส้นทางเมืองเมืองพงนะคะ
ปงเนี่ยเฮ็ดแป้วเขาขับกลืดกันไปหั่นน่ะ
โอ้ยอันนี้คือทำใหม่นะคะ
นี่ตามมามาเดตามนี่มันจะลองข่าวไว้บนกันเลย
อ๋อ
นี่ลูกจึงตุ้งเขาใส่ไม่ค่อยต่างที่นี่แทนละเนี่ย อ๋อ
ก็มาถึงเมืองพงแล้วนะคะ แต่ที่นี่ยังไม่ใช่ที่วัดที่เราจะไปนอนนะคะ อัน ที่นี่สิพ่อกันไปสักหน่อย <laughs> ที่อ่าพระเจ้าครูบานะคะ เจ้าครูบาบุญชุบนะคะ จะมาต่างทีถาดนะคะ
เปิดปลูกอันยานี่เปิดปลูกเอากันนี่นะ อ่านห้องเหมือนเมืองไทยกันนี่
อ๋อเนี่ย
เออ อันน่ะเขาแล้วมันเจ็บหน้ามัน
อ๋อ ตอนนี้ก็เข้าเขตเมืองพงแล้ว
ไกลเลยกันนี่เขานั่น
เดินเดินทาง เขาขี่ก้ามาแล้วชั่วโมงหุ่นออกไปแล้วเนาะ อ๋อ
ออกมาที่มือเปียกจ้ามาเปียกกันไป
ใช่ตอนตอนนี้ถึงไหนก้ามา
เดี๋ยวโบราณ
ออกมาตั้งแต่แปดโมงนะคะ
นี่เป็นอัน
แล้วก็มาถึง
ที่ไม่รอดเขาเมื่อนี่นะ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งโมงกว่านะคะ ใช่นี่ อ๋อ เขายังเพิ่งทำอยู่นะคะ เขาจะตั้งทีถาดแบบนี้นะคะ เขาใส่ชุดขาวนี่เราเพิ่งมาถึงนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ชุดเลยนะคะ เพิ่งมาถึง ว้าว นี่นะคะ คนก็เยอะอยู่นะคะ ว้าว
มาสิ
อันว่าผู้อยู่จำตลาจ้างจำตลาและญาตังกระเดียนนิพพานเดียวนอ
ทำมาปนให้ฮันหน่อย
ผู้โกผู้เรามีใจหยุ่มยำในตลาอันใน
อืมว่า
ทำมาปนในนี้แล้ว
ญาลงทุกขาเดียวนอ ผู้โกผู้เราอันตลาผู้โกผู้นั้น
นี่เนี่ยอันเปิดปลูกหญ้าเลยเปิดโฆษณานะ
ตลาเป็นเจ้าเดียว อันหันถึงตลาสัจจะในเหมือนตั้งคนตายนั่นยาว
อย่าทองตาก็ลงตาไปเลยตุ้มไปแล้ว แต่ห้ามเปิดปั้นเขาตลอด
ผู้ไหนเนี่ยทางอะไรไว้อยู่ก็โต
นี่ไหน
หันถึงนาตลาสัจจะใน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป
แต่เขาล้มกามันยังอยู่ลง
อีก วัดหนึ่งนะคะ ที่เราจะไปนอนนะคะ เป็นวัดที่พระเจ้าออกพระพระครูบาบุญชุมนะคะเขาจะมาที่นั่นนะคะ แต่อ่าที่นี่เรามา อ่าติดที่นี่มาเนี่ยเป็นเป็นที่ เขาจะมาต่างที่ธาตุแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็แดดร้อนมากเลยนะคะ
มาตากแดดเป็นวันนี้เป็น
ก็กำลัง
แฉลงอย่างไปสาโซ
จะไปที่รถแล้วก็จะไปต่อนะคะ
งานแดดนะ มันอ่องแล้วกำมาเป็นร่อมจากนี่โอ้เป็นแดดเป็นร่อม
ตอนนอนไปหนักได้เอาอย่างนั้นดิ
นอนต้น อ้อ นี่นะคะเขาก็มีของแจกของอะไรเยอะแยะเลยนะคะเขามาแจกนะคะมาทำบุญนะคะ หมกโมง โอ้คนเยอะเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยว ตั้งใจ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงเมืองพงแล้วนะคะ นี่คนเยอะมากเลยนะคะ ก็เพิ่งมาถึงนะคะเดินทางเดินทางอ่าเชียงตุงนะคะ มาถึงเมืองพงนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะมาก
ตั้งหลังตั้งกินมันน่ะ
วิ่งเลยโอ้คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยนะคะ ยังจะไปหาที่นอนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ไปหาที่นอนนะคะ ก็นี่ก็ต้องนอนแบบนี้นะคะ เหมือนคนอื่นเขานอนแบบนี้นะคะ ก็น้องหนูก็พาเอาเต็นท์มาอยู่นะคะ ตอนนี้มาตามหาที่นอนเลย <laughs> ตอนนี้นะคะก็กำลังทำที่นอนนะคะ นี่ สี่ลัก <laughs> นี่นะคะ ก็ฝนก็มานะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำที่นอน
กางเต็นท์อยู่กางเต็นท์อยู่
กางเต็นท์อยู่นะคะ
เต็นท์อยู่
ว้าว <laughs> นี่เสื้อผ้า ฝนตกนะคะ ตอนนี้นะคะทำที่นอนก็ยังไม่เสร็จนะคะ
จากกล้องมัน
ตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาที่อะไรนะ วัด
ถาดหนอง
ธาตุอ๋อ
ถาดหนอง
พระธาตุหนองเมืองพงนะคะ ก็จะมานอนที่นี่นะคะเราก็จะ ไปหาที่นอนใกล้ๆห้องน้ำนะคะ <laughs> เพื่อจะได้เข้าห้องน้ำง่ายนะคะ
เข้านี่เนาะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องกับหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ จ้วงบ๊ายบาย บาย